ชีวิตนี่เป็นสิ่งมหัศจรรย์นะ เหตุผลนั้นก็มีหลายประการ ความมหัศจรรย์ส่วนหนึ่งก็เกิดจากการที่ชีวิตนั้นเนี่ย มันประกอบด้วยกายกับใจ การที่ชีวิตประกอบด้วยกายกับใจนี่มันเป็นความมหัศจรรย์ยังไง มหัศจรรย์ก็เพราะว่า กายกับใจนี่มันเป็นสิ่งที่เรียกว่า แทบจะตรงข้ามกันเลย ไม่น่าจะมา รวมกันหรือมาประกอบกันเป็นชีวิตได้ อย่างเช่นกายเนี่ยนะมัน เป็นดุ้นเป็นก้อนนะ มีน้ำหนักกินเนื้อที่ ส่วนใจนี่ จับต้องไม่ได้ ไม่กินเนื้อที่ แถมยังวัดนะ จะวัดเป็นตัวเลขยังไงก็วัดไม่ได้ กายเนี่ย มีนิสัยหรือธรรมชาติอย่างหนึ่งนะ ก็คือ มันชอบอยู่นิ่งๆนะ ไม่มีอะไรที่ร่างกายนะจะชอบเท่ากับการที่อยู่นิ่งๆถ้าไม่นั่งก็นอน ส่วนใจเนี่ยนะตรงข้าม ชอบวิ่งชอบเที่ยวชอบเล่นนะ ชอบพเนจร สมัยนี้เนี่ยนะ มันเป็น สมัยที่เรียกว่ากายนี่ชอบมากเลยเพราะว่า โอกาสที่จะอยู่นิ่งๆนะไม่ต้องขยับเขยื้อนเคลื่อนเนี่ย มัน ทำได้ง่ายมาก สมัยก่อนนี่ก็ต้อง ไม่ว่าแม้กายจะชอบอยู่นิ่งๆแต่ก็จำเป็นต้องขยับ จะไปไหนมาไหนก็ต้องเดินเอา นะ ที่ทำงานก็ไกลนะเป็นไร่เป็นนา ก็ต้องเดิน แต่สมัยนี้เนี่ยนะ แม้จะต้องเดินทางนะแกก็ไม่จำเป็นต้องเดินก็ได้ นั่งนะนั่งอยู่บนรถ หรือเดี๋ยวนี้เนี่ยบางทีก็ไม่ต้องเดินทางแล้ว ทำงานก็อยู่กับบ้าน เปิดคอมพิวเตอร์หรือทำงานโดยใช้โทรศัพท์ นะ กายยิ่งสบายใหญ่กายยิ่งชอบ แม้แต่ทำมาหากินนะหรือแม้แต่การกินเนี่ย นะแต่ก่อนนี่ยังต้องเดินไปที่ร้านมั้ง หรือว่าเดินไปหยิบผักไปเอาผักเอา อ่า เอาอาหาร มาปรุง แต่เดี๋ยวนี้อยู่ที่บ้านนะไม่ต้องออกจากบ้านเลย ก็มีกิน นะสั่ง เดลิเวอรี่ บ้างนะ เป็นช่วงเป็นยุคสมัยที่เรียกว่า กายนี้นะ ได้รับการ ตอบสนองเนี่ยอย่างเต็มที่ แต่ว่ามันก็เกิดปัญหานะเพราะว่าการที่กายเนี่ยมัน อยู่นิ่งๆเนี่ย มันไม่ต้องออกกำลังกายมากเท่าไหร่ ไม่ว่าจะไปทำงานหรือว่าการ กินนะการเสพ ก็เกิดปัญหา สุขภาพคนก็เริ่มย่ำแย่ โรคหัวใจเอ่ยโรคเบาหวานนะ อาจจะโรคมะเร็ง สารพัดเนี่ยเกิดจากการที่ กายนี่ไม่ค่อยได้ออกกำลังกาย นะเพราะได้ทำในสิ่งที่มันชอบ ในขณะเดียวกันเนี่ยใจเนี่ยนะอย่างที่บอกนะมันก็มีนิสัยนะที่ชอบท่องเที่ยว นะ และสมัยนี้ใจนี่ก็ ท่องเที่ยว มากกว่าแต่ก่อนด้วยซ้ำเพราะมีสิ่งกระตุ้นเร้านะ สิ่งกระตุ้นเร้าทางตาทางหูทาง จมูก นะแสงสีเสียงข้อความต่างๆใจก็ เตลิดเปิดเปิงกันมากขึ้น รวมทั้งมีอะไรต่ออะไรต้องทำมากมาย เพราะชีวิตที่เร่งรีบ ถึงขั้นที่เรียกว่า เวลาจะนอนก็นอนไม่ได้เพราะใจไม่ยอมหยุดคิดนะ มันยังอยากเที่ยว นะ แม้จะหลับแล้วนี่มันก็ยังเที่ยวต่อนะในความฝันนะ หลายคนก็เลย ไม่รู้สึกว่าได้หลับเต็มที่ นะ ตื่นขึ้นมาก็เหมือนกับว่า ยังไม่ได้หลับเลยก็มีเพราะใจมันคิดฟุ้งปรุงไปตลอด อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทำให้เรานะต้องพากันมาฝึกฝนนะ นะ ในด้านหนึ่งก็ต้องฝึกฝนกายให้มันขยื่นขยับมากขึ้น มีการชักชวนมีการรณรงค์ให้คนไปออกกำลังกาย นะให้วิ่งนะ นะจ็อกกิ้งนะหรือว่าเล่นเต้นแอโรบิก หรืออย่างน้อยๆนี่ก็ เวลาจะ ขึ้นลิฟต์ก็เปลี่ยนมาเป็นเดิน บันได นะเวลาจะไปปากซอยก็แทนที่จะนั่งรถนะก็เดินเอาบ้าง นะกายนี่ต้องฝึกด้วยการขยื่นขยับ ให้มากขึ้นไม่งั้น อาจจะเป็นโทษถึงตายเพราะความเจ็บป่วย ส่วนใจนี่ก็ต้องฝึกนะ ฝึกในทางตรงข้าม ฝึกให้มารู้จักนิ่งบ้าง นะ ฝึกใจให้รู้จักนิ่งนะ การทำสมาธิภาวนาก็เป็น วิธีการหนึ่งนะในการที่ทำให้ฝึก ในการฝึกจิตให้นิ่งนะ เที่ยวให้น้อยลงนะอยู่เป็นที่เป็นทางมากขึ้น ที่จริงที่พูดมานี่มันก็เป็นแค่ความ แตกต่าง เกือบตรงกันข้ามระหว่างกายกับใจนะแต่ที่จริงยังมีมากกว่านี้นะ ธรรมชาติของกายเนี่ยนะนิสัยของมันเนี่ยอย่างหนึ่งก็คือว่า นะเวลาเจอของแหลมของร้อนเนี่ย เช่น มือเนี่ยไปถูก เหล็กร้อนๆหรือนิ้วเนี่ยไปถูกหนาม หรือถูกเปลวไฟเนี่ย ไม่ต้องสั่งนะ กายเนี่ยมันจะรีบ ดึงนิ้วนะ ดึงมือเนี่ยออกมาจากของร้อนของแหลมทันที นะ อย่างฉับพลันเลย จะไม่อยากคล้องแวะด้วย เวลาเท้าเราเนี่ยเหยียบหนามเนี่ยบางทีเหยียบแค่ปุ๊บเดียวนั่นนะ มันทิ่มเข้าไปนิดเดียวนี่ ร่างกายมันชักเท้าออกมาทันทีเลย หรือแม้แต่ ยิ่ง ขนนะหรือว่าขนขนตาเนี่ย แค่โดนฝุ่นนิดเดียวนี่มันรีบกระพริบทันที อันนี้เป็นธรรมชาติของกาย แต่ใจนี่ตรงข้ามนะ อะไรที่ทำให้ใจนี่มันเจ็บนะ อะไรที่ทำให้ใจนี่มันปวด ใจนี่มันก็จะนะไปจดจ่อ นะไปคลุกเคล้าหรือว่าคลอเคลียตรงนั้นเลย คำพูดอะไรที่ทำให้ใจเนี่ยเจ็บนะ หรือคำพูดอะไรที่ทำให้ใจเนี่ยน้อยเนื้อต่ำใจ หรือข้อความหรือการกระทำใดๆก็ตามในอดีต ที่ทำให้ เจ็บปวดเศร้าโศก โมโหโกรธา ใจมันนี่ก็จะเอาแต่ หวนหาคิดคำนึงถึงสิ่งนั้น นะ ไม่ใช่เฉพาะเรื่องราวในอดีตเท่านั้นนะ แม้กระทั่งสิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน เช่นเกิดมีเสียงดัง เสียงดัง เสียงมอเตอร์ไซค์เสียงคนคุยกัน นะ หรือจะมีเสียงลิงนะวิ่งอยู่บนหลังคาตึงตังตึงตัง ใจไม่ชอบนะ แต่ใจยิ่งจดจ่ออยู่ตรงนั้นแหละ อาจกำลังฟังเสียงเพลงอยู่อาจจะกำลังดูหนังอยู่ทั้งทั้งที่ดูหนังฟังเพลงเป็นสิ่งที่ใจชอบ แต่พอมีเสียงมารบกวนนี่จิตเนี่ยมันพุ่งไปที่ เสียงมอเตอร์ไซค์เสียงคนคุยกันเสียง ลิงวิ่งอยู่บนหลังคาทันทีเลย ถามว่า ไปจดจ่ออยู่กับเสียงเหล่านั้นแล้วเนี่ยใจเป็นไงมีความสุขไหมไม่มีความสุขใจหงุดหงิด รำคาญโกรธ แต่ยิ่งจดจ่อนะยิ่งโกรธยิ่งเจ็บนะยิ่งจดจ่อ อันนี้มันตรงข้ามกับกายเลยนะกายนี่มันถ้าเจออะไรที่เจ็บนี่มันรีบ ถอนออกมาทันที แต่ใจเนี่ยมันยิ่งอะไรทำให้มันเจ็บเท่าไหร่เนี่ยมันยิ่งจดจ่อ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ที่ผ่านไปแล้ว หรือว่ากำลังเกิดขึ้น หรือจะเกิดขึ้นในวันหน้า นะ มันยิ่งจดจ่อยิ่งใส่ใจ ยิ่งรีเข้าหา นะ อันนี้แปลกดีไหม นะ กายเนี่ยนะ ถ้าให้มันแบกอะไรเนี่ยมันไม่อยากแบก อยากจะวาง จะแบกโต๊ะแบกเก้าอี้ ก็จะแบกเท่าที่จำเป็นหรือบางที รีบทิ้งนะก่อนที่จะ ถึงเวลาด้วยซ้ำ เวลา แข่งยกน้ำหนักเนี่ยนะเขาถึงแข่งกันว่าใครจะยกได้นานกว่ากัน นะ นอกจากหนักเท่ากันแล้วก็ต้องดูว่าใครยกได้นานกว่าเพราะอะไรเพราะว่า กายเนี่ยมันอยากจะทิ้ง มันอยากจะทุ่มทิ้งนะน้ำหนักเนี่ย นะแต่ก็ต้องอดทนนะ เพื่อที่จะยืนระยะให้นานที่สุด อะไรที่เป็นของหนักนี่ใจอากายนี่มันจะ ไม่อยากคล้องแวะเลย ถ้าจะถือจะจะอุ้มนี่ก็ จะรีบทิ้งให้เร็วที่สุดแต่ใจเนี่ยนะ มันชอบแบกนะ แบกอารมณ์โกรธอารมณ์เศร้า เวลาโกรธเนี่ยนะมันก็จะทนุถนอมประคองเอาไว้ อะไรที่จะทำให้หายโกรธไวๆ เช่นให้อภัยแผ่เมตตานี่มันไม่อยากทำ อะไรที่จะทำให้หายเศร้าไวๆ เช่นไปเที่ยวนะ ไปเจอไปเห็นอะไรที่มัน สบายใจบ้าง ใจไม่ทำนะใจจะขอแบก ขออุ้มนะขอยึดนะความเศร้าเอาไว้ นะ หนักอกหนักใจเรื่องอะไรหนักอกหนักใจเรื่องหนี้สิน เรื่องพ่อแม่ป่วย เรื่องลูกเรียนหนังสือ นะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ หรือมีพฤติกรรมเกเร ใจมันก็จะแบกอยู่นั่นแหละ กินก็แบกนะ ไม่วาง เวลานอนก็ยังแบกเอาไว้ นะ บางเรื่องบางอย่างยังไม่เกิดขึ้นได้ซ้ำ นะ ลูก จะสอบเข้ามหาวิทยาลัย แม่นี่ก็กลัวว่าสอบไม่ได้ก็คิดอยู่นั่นแหละแบกอยู่นั่นแหละ นะ กลัว ว่าลูกสอบไม่ได้ทั้งที่ยังไม่ทันสอบเลยแต่ก็หนักใจแล้ว หนักใจกลุ้มใจ ทั้งที่ไอ้สิ่งที่คาดหรือกลัวยังไม่เกิดขึ้น แต่มันก็แบกนะสิ่งที่จินตนาการเอาไว้ในทางลบเอาไว้ การจะปล่อยจะวางเป็นเรื่องยากเหลือเกิน นะ หลายคนเนี่ยนะเวลามาปรึกษาอาตมานะอาตมาก็ พูดว่าปล่อยวาง ปล่อยวางซิบ้าง หลายคนจะตอบกลับมาว่าพูดง่ายทำยากนะ <laughs> ปล่อยวาง นะ ถ้าเป็นเรื่องของกายนะไม่ต้องบอกนะมันวางเอง นะแต่ใจเนี่ย ขนาดบอกหรือขอร้องหรือสั่งมันยังไม่ยอมวางเลย มันชอบแบก นะ สำหรับกายแล้วเนี่ยการแบกเนี่ยเป็นของยากเป็นของไม่ชอบ แต่สำหรับใจเนี่ยการปล่อยวางกลับเป็นของยากนะ กายเนี่ยนะ มันมีความจำที่ดีมากนะ เวลาเชื้อโรคเข้ามาในร่างกายเนี่ย ถ้าเป็นเชื้อโรคตัวใหม่เนี่ยมันก็ จะพลาดท่าเสียทีปล่อยให้เชื้อโรคนั้นมาเล่นงานร่างกายจนป่วยจนไข้ แต่หลังจากนั้นแล้วเนี่ยจะไม่มีการผิดพลาดซ้ำสอง มันจำได้นะไอ้เชื้อตัวนี้ พอเข้ามาครั้งที่สองนะ มันรู้แล้วว่าไอ้นี่คืออันตราย นะภูมิคุ้มกันร่างกายเราก็จะเข้าไปจัดการ เข้าไปกินไปสลายเชื้อตัวนั้น ทำให้ไม่ป่วยอีกนะในครั้งต่อไป อันนี้ นะ ยกเว้นว่าตายซะก่อนนะ แต่ถ้าไม่ตายนี่ มันจะจำได้เช่นไข้ทรพิษไข้ฝีดาษพวกนี้ เป็นครั้งเดียวนะ แม้แต่อีสุกอีใสก็เหมือนกันนะเป็นครั้งเดียวและร่างกายมันจำได้ครั้งต่อไปเนี่ย ไม่มีวันเป็นอีกแล้ว มันจำแม่นมาก หวัดก็เหมือนกันนะ หวัดเข้ามาในร่างกายเนี่ยนะ ภูมิคุ้มกันถ้าเกิดว่ามันปล่อยให้เข้ามา ก็ล้มป่วยแต่ว่าป่วยได้ครั้งเดียว ครั้งต่อไป เข้ามาไม่ได้แล้ว แต่ว่า ไอ้เชื้อหวัดนี่มันฉลาดนะมันก็กลายพันธุ์ นะ อยู่เรื่อยๆนะกลายพันธุ์ทุกปี เราก็เลยป่วยล้มป่วยเพราะหวัดเนี่ยอยู่บ่อยๆนะ แต่ไม่ใช่หวัดตัวเดิมนะตัวใหม่ ถ้าเป็นตัวเดิมเนี่ย ป่วยได้ครั้งเดียว ร่างกายมันจำได้ นะ รวมทั้งเวลาโดนของแหลมทิ่ม โดนไฟช็อต ตอนเป็นทารกนี่ไม่รู้เรื่องนะ ก็มือก็ไปโดน นะหนามทิ่มเอา บางทีก็โดนไฟช็อตไฟอ่อนๆช็อต นะหรือไปจับของร้อน โดนครั้งเดียวนี่มันจำได้ตลอดชีวิตเลย กายเนี่ย นะไม่มีการไป ไปจับนะด้วยความตั้งใจเป็นครั้งที่สอง แตะเมื่อไหร่มันก็รีบถอนทันทีเพราะรู้ว่าอันตราย แต่ใจนี่มันตรงข้ามนะ เจอ สิ่งที่ทิ่มแทงหรือเผาลนจิตใจเนี่ย ครั้งแล้วครั้งเล่าเนี่ยไม่ค่อยเข็ดหลาบเท่าไหร่ คนเรานี่ทั้งที่ความโกรธมันเผาใจ นะความเกลียดก็ทิ่มแทงใจ นะความพยาบาทก็กรีดแทงใจ นะ แต่ว่าก็ปล่อยให้ความโกรธความเกลียดความพยาบาทเนี่ยมันเล่นงานจิตใจเรา ซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่า คนหนึ่งเนี่ยโดน มันเล่นงานเนี่ย ทั้งชีวิตอาจจะเป็นหมื่นครั้งนะ ทำไมใจเนี่ยไม่เคยสรุปบทเรียนเลย ไม่เคยจำได้เลยว่าไอ้นี่ไอ้อารมณ์พวกนี้คืออันตราย นะมันมาเผารน มันมากรีดแทงนะทิ่มแทงใจ ก็ปล่อยให้มันเข้ามาอยู่เรื่อยๆเสียพลาดท่าเสียทีมันอยู่ทุกร่ำทุกครั้ง อยู่ร่ำไป และยิ่งแก่ตัวนะแทนที่จะยิ่งมีประสบการณ์ นะสะสม มากขึ้น เพื่อว่ามันเข้ามาเล่นงานจิตใจเราได้ยาก ยากขึ้นยากขึ้น แต่ตรงข้ามนะยิ่งอายุมากนะก็ยิ่ง หงุดหงิดง่ายยิ่งโกรธง่ายนะ ยิ่งหัวเสียนะง่ายขึ้นอันนี้แปลกดีนะ ใจนี่มันไม่ค่อยฉลาดเหมือนกายเลย นะ เจอของหนักก็ อยากจะแบกเอาไว้ ไม่ยอมปล่อย นะ เจอของที่มันทำความเจ็บปวดทิ่มแทงใจก็รีบเข้าหา นะ แล้วก็ไม่จดไม่จำนะ เจอมันซ้ำแล้วซ้ำเล่าก็ยังโดนมันเล่นงานอยู่นั่นแหละ นี่ดูดูไปนะ ใจนี่มันโง่กว่ากายนะ ใจนี่โง่กว่ากายมาก ไอ้กายนี่ดูมันทื่อๆใบ้ๆนะแต่ว่ามันฉลาดหลายอย่าง ไอ้ใจนี่ดูฉลาดนะนะคิดค้นอะไรมากมายนะ นะ บางทีก็คิดจะกอบกู้โลก นะคิดจะกอบกู้ประเทศชาตินะ แต่ว่าตัวเองนี่ นะกลับทำร้ายตัวเองซ้ำแล้วซ้ำเล่าวันหนึ่งวันละหลายครั้ง อันนี้เป็นเพราะความหลงทะนงตนก็ได้ว่ากูฉลาดกูเก่งนะ ไอ้ร่างกายนี่มันโง่นะ แต่ความโง่ของกายนี่ที่จริงมันแฝงด้วยความฉลาด รู้จักเอาตัวรอดนะ ไม่ยอมให้ภัยมาคุกคามนะแต่ใจนี่ นอกจาก เปิดนะ ให้ภัยต่างๆมาเล่นงานแล้วบางทีรี่เข้าหาด้วยนะ รี่เข้าหา นะรู้ว่าความคิดเนี่ยคิดแล้วมันทุกข์ คิดเรื่องอดีตแล้วมันทุกข์ก็ยังคิดอยู่นั่นแหละ นะ เรื่องอนาคตยังมาไม่ถึง คิดแล้วมันทำให้หนักใจก็ยังคิดอยู่นั่นแหละ นะ โกรธนะมันเผาใจยังไง คนมาแนะนำว่าให้อภัย แทนที่จะไม่ทำตามแล้วยังยังว่าคนที่แนะนำอีก นะ เวลาเพื่อนเห็นเราเศร้าเพื่อนมาชวนไปเที่ยวบางทีเราหงุดหงิดรำคาญว่าเพื่อนนะไปไกล นะ ถามว่าใครสั่งนะใจมันสั่งนะ ทั้งที่นั่นแหละคือโอกาสที่ใจมันจะหลุดจากความเศร้าใจมันจะ วางความโกรธนะแต่ว่าใจไม่ทำจะเรียกว่ามันเป็นพวกที่ เรียกว่ามาโซคิสก็ได้นะ <laughs> มาโซคิสคือพวกที่สุขกับการเป็นทุกข์ทำร้ายตัวเอง แต่กายนี่ไม่ไม่มีทำอย่างนั้นนะนะ เพราะนั้นใจมันต้องฝึกนะ และใจเป็นสิ่งที่ฝึกได้ นะฝึกให้รู้จักปล่อยรู้จักวาง ฝึกให้รู้จักนิ่งนะ นะฝึกให้ไม่ไปรี่เข้าหา สิ่งที่ ก่อความทุกข์ความเจ็บปวด นะ ฝึกให้รู้จักจดจำได้ไว อารมณ์ใดๆที่เป็นอกุศล ความโกรธความเศร้าความรู้สึกผิดความเครียดความวิตกกังวล มันโผล่มาทีไรจำได้อ้าวไอ้นี่นะ อย่ามาหลอกฉันอีกต่อไปฉันไม่หลงกลแกแล้วแก นะจะเข้ามาเล่นงานฉันไม่ได้ต่อไป อันนี้ฝึกได้นะ ที่จริงกายก็ต้องฝึกเหมือนกันนะเพราะบางครั้งเนี่ย อย่างที่บอกนะไอ้กายที่มันชอบอยู่นิ่งๆไม่ชอบออกกำลังกายไม่ชอบขยันขยับเนี่ยเราต้องฝึก ให้ต้องออกกำลังกายให้ต้องขยันขยับบ้าง นะ อย่าเอาแต่นั่งแช่นะ อย่าเอาแต่นั่งกินนอนกิน หรือว่า นั่งอยู่หน้าจอโทรทัศน์ทั้งวัน ต้องออกกำลังกาย ปฏิกิริยาบางอย่างที่มันฉับไวนะ บางทีมันก็เป็นโทษนะ เวลา เวลาลิ้นเราเจอของขมเนี่ยนะอัตโนมัติเนี่ยมันอยากจะคายทิ้ง นะ มันชอบของหวาน พอเจอของขมเนี่ยมันจะคายทันทีเลย แต่ว่าของขมบางอย่างก็มีประโยชน์นะเป็นยา เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้ามันรีบคายทันทีด้วยปฏิกิริยาอัตโนมัติเนี่ยมันก็ไม่เป็นผลดีกับร่างกาย เราก็ต้องฝึกให้กายเนี่ยมัน รับเอาของขมที่เป็นยานะเข้าไป คนเวลาป่วยเนี่ยนะ จะเอาอะไรใส่ใส่คอเนี่ยนะแม้ว่ามันจะเป็นสิ่งที่ช่วยชีวิตเช่นท่อช่วยหายใจ กายมันก็ต่อสู้นะพยายามขัดขืน บางทีต้องมัดนะต้องมัดมือนะต้องมัดมือไว้เพราะไม่งั้นเนี่ย จะดึงท่อออก หรือว่าเวลาจะซักชั่นเนี่ยนะจะเอาเสลดที่มันอยู่ในคอเนี่ย นะก็ต้องเอาหลอดนี่ไปดูดออกมา โหกายนี่มันขัดขืนต่อสู้มากเลยนะ ทั้งที่สิ่งที่ทำมีประโยชน์ช่วยชีวิตได้ ทำให้ไม่ตาย แต่กายมันก็ไม่ยอมนะ อันนี้ก็เป็นความโง่ของกายอย่างซึ่งเราต้องฝึกนะว่าต้อง ฝึกให้มันยอมอดทน อดทนที่จะยอมให้มีการดูดเอาเสมหะออกหรือว่า ให้มี ท่อเข้าไปใน ในคอ เพื่อจะช่วยชีวิตนะ ก็ต้องฝึกเหมือนกัน นะ ภูมิคุ้มกันร่างกายของเราเนี่ย ที่มันพยายามต่อสู้ นะ กำจัดสิ่งที่แปลกปลอมเช่นเชื้อโรคสารพิษเนี่ย บางทีมันก็ขยันเกินเหตุนะ โรคหลายโรคเนี่ยมันไม่ใช่ตายเพราะว่าเชื้อโรคนะแต่ตายเพราะว่าไอ้ภูมิคุ้มกันร่างกายเนี่ยมันไปเล่นงาน มันไปเล่นงานร่างกายเล่นการเล่นงานเนื้อเยื่อ ที่ไปเล่นงานเพราะว่าเชื้อโรคมันซ่อนอยู่ข้างใน นะ อย่างเช่นหวัดนกเนี่ยนะ ไอ้ไวรัสเนี่ยมันก็เข้าไปอยู่ในปอด ไอ้ภูมิคุ้มกันเนี่ย ร่างกายมันต้องการเล่นงานพวกเชื้อเหล่านี้ นะ ก็เลยเล่นงาน เนื้อเยื่อต่างๆที่ ไอ้เชื้อโรคพวกนี้มันซ่อนอยู่ ก็กลายเป็นว่าปอดพังไปเลยนะ เลือดนี่เต็มเลยเลือดเต็มปอด คล้ายๆกับ ตำรวจเนี่ยนะ ต้องการจับผู้ร้าย แต่ผู้ร้ายเนี่ยดันจับตัวประกันไว้ในตึก ผู้ร้ายก็มีเยอะด้วย นะ เรียกผู้ก่อการร้าย จับตัวประกันไว้เยอะแยะเลย ในตึก ตำรวจหรือทหารเนี่ยต้องการ จัดการกับผู้ร้ายนั้นเนี่ย ก็ไม่ฟังอีราค่าอีลมนะเอาปืนใหญ่เอาระเบิดถล่มตึกนั้นไปเลย เพื่อฆ่า นะฆ่าผู้ก่อการร้ายให้ตาย ให้ตายเหี้ยนเลย ปรากฏว่าตัวประกันก็ตายด้วยเนี่ย ภูมิคุ้มกันร่างกายเราบางทีมันขยันแบบนี้นะ มันทำให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บจนถึงตายได้หรือบางทีก็เกิดโรค เรียกว่า แพ้แพ้ภัยตัวเองนะ โรคพุ่มพวงโรคเกาต์อะไรพวกนี้ บางทีก็ต้อง นะต้อง ต้องสอนต้องฝึกหรือว่าต้องควบคุมให้ มันขยันน้อยลงหน่อยนะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องฝึกกับกายหรือต้อง ทำงานกับกายของเรา แต่ที่สำคัญที่เราทำได้ทันทีเลยนะคือเรื่องของใจเนี่ย ใจที่ มัน อ ชอบท่องเที่ยวนะ แล้วก็นำเอาความทุกข์มาใส่ นะตัวเรา ใจที่ชอบแบกนะอารมณ์ที่เป็นอกุศล นะที่มันทำความหนักอกหนักใจ นะต้องฝึกให้เขารู้จักวางบ้าง นะ ถึงเวลานอนก็นอนถึงเวลากินก็กินนะ นะดูแลพ่อแม่ยังไง แต่ถึงเวลาจะไปทำธุระ นะหรือว่าไปเที่ยวก็วางมันออกจากใจบ้าง ไม่ใช่แบกเอาไปตลอดเวลายี่สิบสี่ชั่วโมง แล้วก็บอกว่าเหนื่อยหรือบอกว่าเหนื่อย ทั้งที่เวลาจะพักมันก็ควรจะพักแต่ก็ไม่ยอมพัก ก็แบกเอาเรื่องพ่อแม่เรื่องลูกเนี่ยไว้ นะ แล้วก็ไปโทษว่าโอ๊ย เหนื่อยเหลือเกินเหนื่อยเหลือเกิน แต่ที่จริงเนี่ยเป็นเพราะไม่ยอมวางต่างหากนะ ต้องฝึกนะแล้วการฝึกเนี่ยเราฝึกได้บางทีฝึกง่ายกว่าฝึกกายอีกนะ ฝึกกายจะให้มันขยันน้อยลงเนี่ยเพื่อจะได้ไม่ไปทำอันตรายกับร่างกายบางทีต้องกินยา นะ ยานี่ก็ราคาแพง จะฝึกกายให้มันสามารถจะยอมรับสิ่งแปลกปลอมที่จะไปช่วยชีวิต นะเช่นยาขมหรือว่าไอ้ท่อช่วยหายใจท่อซักชันนี่ มันก็ฝึกยากนะ แต่ว่าฝึกใจให้มีสติ เพื่อจะได้ไปปล่อยวางสิ่งต่างๆที่มันสร้างความหนักอกหนักใจให้หรือสร้างความทุกข์ให้ ที่จริงทำได้ง่ายกว่าด้วยซ้ำ นะ แล้วก็ทำได้ทันที นั่นต้องฝึกนะใจเนี่ย ฝึกให้ฉลาด อย่างน้อยก็พอๆกับกาย นะ เราไปทะนงตนว่าใจเราฉลาดนะ ไอ้กายเรามันโง่นะแต่ที่จริงใจเราเนี่ย มันฉลาดเกินไป นะแล้วมันก็เลยหาเรื่องใส่ตัว แต่ถ้าเราฝึกใจให้ฉลาดนะ ใจก็จะเป็นใจที่ไม่เพียงแต่ไม่ไปเอาความทุกข์มาใส่ตัว นะ หรือทำร้ายซ้ำเติมตัวเองเท่านั้นนะแต่มันยังสามารถจะช่วยใจช่วยกาย นะให้ดีขึ้นได้เวลาเจ็บป่วย นะ กายเนี่ยมันโดนเชื้อโรคเล่นงาน ไม่ว่าจะเป็น ไวรัสแบคทีเรียหรือมะเร็งนะ แต่ถ้าใจที่ฝึกไว้ดีแล้วเนี่ยมันก็จะช่วย กายให้ฟื้นตัวเร็วเข้า นะ เอาละเช้านี้เพิ่งเท่านี้นะเอากราบพระ